รายงานผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง ตำบลหนองพลงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 326 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอนุชิต ลือกำลัง และท่านรองผู้อำนวยการ Vi Pa นิชชิน โดยมีการบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่ม โรงเรียนบ้านวังม่วง จัดการศึกษาภายใต้คติธรรม การเรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย ห่างไกลยาเสพติด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ สื่อเทคโนโลยี บุคลากร และผู้เรียนมีมาตรฐาน ชุมชนประสานร่วมมือ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นโยบายการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มีแผนกลยุทธ์ มีแผนปฏิบัติการ โครงการกิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยทุกปีการศึกษาได้แต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน มอบหมายการปฏิบัติงานให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างบริหารงาน 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ และมีคู่มือการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแนวทางในการดำเนินงานให้กับครูที่ปรึกษาทุกคน มีข้อมูลสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ปัญหาจากบันทึกการเยี่ยมบ้าน ผลการประเมินการคัดกรองนักเรียน นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาในการปฏิบัติงาน มีการบริหารและดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีการบริหารงานรูปแบบ Spirit School Model มาใช้ในการบริหารงาน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันและพร้อมใช้งาน มีสารสนเทศผลการคัดกรองนักเรียน โดยใช้เครื่องมือคัดกรองที่หลากหลาย จัดทำข้อมูลสารสนเทศรายบุคคล ผ่านโปรแกรม DMC Schoolmis ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบ IEP ออนไลน์ มีการสรุปข้อมูลนำสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนา และจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอย่างหลากหลาย มีการบูรณาการและมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังม่วง ใช้รูปแบบการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน ซึ่งครอบคลุมกระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ได้แก่ มีวิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล วิธีการคัดกรอง มีวิธีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา และวิธีการส่งต่อ โดยมีการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนอย่างมีระบบครบวงจร PDCA และมีการใช้นวัตกรรมในการดำเนินงาน ได้แก่ นวัตกรรมทางการศึกษา Spirit School Model การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีการวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน มีวิธีการที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ภายใต้มาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีการสำรวจสถานที่ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน พัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ มีการสำรวจอุปกรณ์ต่างๆอยู่เสมอ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน และพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามมุมต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียน และยังป้องกันภัยอันตรายอีกด้วย และมีวิธีการรู้จักนักเรียนที่มีแนวโน้มอาจเผชิญความไม่ปลอดภัย การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีการบูรณาการทักษะชีวิตการเรียนการสอนในสาระการเรียนรู้กลุ่มต่างๆ จัดกิจกรรมโครงการที่เสริมสร้างทักษะชีวิต โดยนักเรียนทุกกลุ่มได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และครูผู้สอนจัดการชั้นเรียนโดยใช้พฤติกรรมเชิงบวกในการพัฒนาพฤติกรรมนักเรียน การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสม และมีคุณภาพ มีการติดตามเฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการและจัดกิจกรรมที่คุ้มครองนักเรียน และนักเรียนทุกคนได้รับการคุ้มครองด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา การสร้างภาคีเครือข่ายโรงเรียนบ้านวังม่วง มีภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มีการประชุมวางแผนและทำข้อตกลงร่วมกัน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ในการทำงานร่วมกัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนอย่างเข้มแข็ง เช่น มีการบันทึกข้อตกลงร่วมกับตัวแทนภาคีเครือข่าย มีเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านวังม่วง มีไลน์กลุ่มผู้ปกครองทุกระดับชั้น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพนงาม จัดกิจกรรมการฝึกอบรม ซ้อมแผนป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัย โครงการเด็กไทยว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้ ป้องกันเด็กจมน้ำ โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรตำบลบ้านเป้า จัดอบรมความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสารจอด และอสม.หมู่ 5 และหมู่ 15 จัดอบรมโครงการสายสืบลูกน้ำยุงลาย และได้รับการตรวจสุขภาพโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปีละ 2 ครั้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโพนงาม จัดอบรมโครงการไวใสป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง รู้ทันภัยสุขภาพ มีโครงการโรงเรียนคุณธรรมตามแนววิถีพุทธะ โดยจัดค่ายคุณธรรม มีพระสงฆ์สอนคติธรรมในโรงเรียน และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงานส่งต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัยและการคุ้มครองนักเรียน การนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน จากภายในและภายนอก มีรูปแบบกระบวนการนิเทศที่เหมาะสม ใช้รูปแบบการนิเทศแบบร่วมพัฒนา ตามหลักกระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยวิธีการและเครื่องมือประเมินผลอย่างเหมาะสม ใช้วิธีการและเครื่องมือประมวลผลเป็นระยะระยะ สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นำผลการประเมินไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับปรุงพัฒนาวิธีการและเครื่องมืออย่างเหมาะสม ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้การบริหารจัดการแบบ Spirit School Model ทำให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาลดลง และการออกกลางคันลดลง อัตราไม่จบการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลดลงอย่างต่อเนื่อง นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย จากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้นักเรียนที่หลากหลาย ตามความถนัด ความสนใจ และเหมาะสมกับวัย มีการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะด้านอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนทุนจากหน่วยงานภายนอกต่างๆ ให้ความช่วยเหลือและจัดสวัสดิภาพให้แก่นักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ ทำให้ได้รับรางวัลระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศเป็นที่ประจักษ์ สถานศึกษาได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ระดับ AA โรงเรียนมีผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับคุณธรรมต้นแบบ รางวัลชนะเลิศการประกวดกลองยาวประยุกต์ ในงานส่งเสริมและสืบสานตำนานสาวบ้านแต้
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธีรเทพ
โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา การประกวดคลิปสั้นในโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย รุ่นที่ 1 รอบที่ 4 ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูและนักเรียน ได้จัดทำผลงานวิชาการสู่การปฏิบัติ บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยม ตามโครงการโมเดลพร้อมใช้สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียน เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 11 กิจกรรมการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 7 กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 6 รางวัล ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 กิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโหวต ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 นางสาวไพลินคำภูเขียว ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่สมรรถนะของผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายคณิตชุดนอก และนางสาวคณิษฐาศรีคำมุล ได้รับรางวัลครูดีศรีเกษตรสมบูรณ์ เด็กหญิงศิริลักษณ์สุราลิศเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชาย ตะกร้อชาย ระดับมัธยมศึกษา และรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในการแข่งขันกีฬาขยายโอกาส รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลมหาเฮง FX คัพ 2024 รางวัลและภาพความสำเร็จบางส่วน ที่เกิดจากผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านวังม่วง จากรางวัลและภาพความสำเร็จบางส่วน ที่เกิดจากผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านวังม่วง ที่เป็นที่ประจักษ์ที่ผ่านมาเกิดจากการนำหลักบริหารงานแบบ Spirit School Model ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติที่ส่งผลต่อผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ และที่สำคัญได้รับความร่วมมือร่วมใจ และร่วมแรงจากชุมชนที่เข้มแข็งและเกื้อกูล ผู้ปกครองที่เข้าใจและส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่กำกับส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจ ภาคีเครือข่ายที่ร่วมมือและส่งเสริมสนับสนุน แก้ไขอย่างเข้าใจและทุ่มเท ตลอดจนคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ และเป็นมือ